ให้มันรู้ไปนะคะว่าฉายาของช่องเราเจโซผู้ฆ่าไม่ตายเจยังอยู่ไหม ไม่ได้มาง่ายๆนะยังไงลูก นี่น้อยมันลงน้อยนิดเหลือเกินวะ จัดไปดิแม่ย้อย ว่านเจี๊ยบ
โอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กับช่องเบสบาทกันอีกแล้วนะคะก็วันนี้ก็มาอยู่กับของ PP กัน สองรอบเลยนะ มาอยู่กับ PP สองรอบเลยพาทุนมา 1,000 นะคะ กับค่าย PP รอบนี้เรามาอยู่ที่ The Dog House Megaways อาจจะเป็นหลายเกมที่ทุกคนคุ้นเคยแล้วก็ไม่คุ้นเคยอยู่นะ เดี๋ยวมาดูนะคะในช่วง Lucky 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 จะสามารถฟาดได้หรือเปล่า auto กันไปนะครับลองใช้แบบสูตร PG ดูนะ30 รอบนะอยู่ เราจะมาแบบเทหน้าตักกันอีกแล้วนะเฮ้ยจริงๆจริงๆช่องน่าจะชื่อแบบเทหน้าตักนะ <laughs> บ้านกันเป็น6 บาทนะคะต่ำสุดนะ ถ้าเป็นของ PG ก็จะอยู่ที่2 บาท เนาะ ไม่จ่ายเลยเงียบเพีย ของ PP นะครับถ้าแบบเอาเล่นกันจริงๆนะพวกแบบ scatter นี่จะลงแบบให้ฟรีๆนี่ค่อนข้างจะยากไง ส่วนมากก็จะต้องแบบซื้อเข้ากัน ไม่จ่ายเลยค่ะที่รัก ขอบคุณ อี ขยับมา10ยังไงลูก โอ้ยไม่จ่ายนอกไม่จ่ายเลยว่าเย็ดเปียด มาหน่อยมาหน่อย อีไม่มานะคะเอาเศษทิ้งไป กรึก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  โอเค วัดดวงวัดใจวัดเกิน วัดขนาด <laughs> ได้อยู่ตีนหมามาสี่ตีน ของเจเล่นจะเล่นแบบวายติดค้างไงคะ ถ้า3ตัวก็จะ7หมุน ไม่ว่าจะเป็นวายหรือเป็นตัวคูณก็จะเป็นแบบล็อกไว้ให้เราเลยนะ ได้อยู่2ช่องมาแล้วยังไงลูก โอ้เจช่อง1ไม่ตกมา ได้อยู่วายช่อง3มา มาหน่อยมาหน่อยขออีกช่องช่อง4ขอช่อง4ขอช่อง4อี ถ้ามาช่อง4ก็เต็มแผงอ่ะ เอา เอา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  ไม่ได้มาค่าPPกันบ่อยนะคะอาตุ้มตามไนซ์ไปลูก129เราซื้อข้าวกันที่600นะ ถ้ามันไม่กำไรก็ให้มันได้สัก300นะเจอ จะได้ซื้อย้ำต่ออีกหนึ่งไม้145ได้อยู่ได้อีกไม้หนึ่งนะคะกระดูกลูก ยังไงเอ่ย แม่น้อยนิดเหลือเกินเย็ดเปียด ลอมๆไปค่ะ ซื้อ600ได้380นะค่าทุนกันไปนะ นี่ไม่ได้จริงๆนะโอเควันเสร็จทิ้งไป วันเสร็จทิ้งก็เบ็ดสูงหน่อยเนาะ ขยับเบ็ดขึ้นมาที่12นะคะ เอาเป็นว่าอันที่เข้าใจ นอกไม่ใจเลยเหยียดเปียด เอ้ย เซ็งแม่ย้อย ซ้ำไปลูกเทหน้าตักค่ะ7หมุนนะครับ3ตีน ไปลูกไป ได้อยู่ค่ะวายลงตุ๊บตาบ3ช่อง เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ไหลๆไปลูกไปแบบเชื่องๆช้าๆ ไม่ต้องรีบ หล่อมๆไปค่ะ 5 4 6 5ยังไงต่อยาวๆเลยโอ้ย สองช่องหลังไม่มานะ ไม่นั้นเต็มกระดานค่ะ ชิดีชิดี น้อยนิดเหลือเกินแม่ย้อย อ่ะ เราได้คืนมาแล้วนะทั้งทุนทั้งทุนรอบก่อนโอ้ยได้ต่อค่ะตุ้มตาม ว่านเจี๊ยบ เคี้ยวกระดูกน้ำลายไหลเลยเย็ดเปียด ไหลๆไปลูก ฟีฟ้าฟีฟ้า ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เวลาลงคลิปก็จะได้แบบแจ้งเตือนทุกคนไว้นะ จะได้เข้ามารับชมความบันเทิง จากช่องของเบ็ดบาทนะอยู่เข็มขัดเรียบร้อยค่ะเต็มเต็ม ใส่ใส่ ใส่ใส่อะเธอ ค่ายไหนก็ได้จังหวะนี้ จะ PG PP จอเกอร์ได้หมดเธอมา มา มาแล้วมา 619ค่ะ ยอดมาที่2653ยังไงลูกแม่นะ สองช่องหลังไม่มานะคะ อูอาอูอา ขึ้นไปลูก2836นี่ไง กำไรกันอีกแล้วอย่าให้ได้เทนะเธอ อ๋ออย่าให้ได้เทนะ ฟินไปแหละ <laughs> เตะกันแล้วนะคะก็เว้นกันสักแป๊บหนึ่ง จริงๆก็พอได้แล้วเนาะก็ถ้าเล่นแบบพวกเธอก็คือไม่มากไม่หมายนี่คะ ได้แล้ววิ่งได้แล้ววิ่งวิ่งดิ แต่ถ้าจะเล่ากันต่อก็เป็นสัก10 15 20แล้วแต่ เว้นกันก่อน ไม่แนะนำให้หมุนเลยนะคะ ใครเบื่อ PG ก็ไป PP กันได้นะ ก็พยายามจะ หาหลายๆค่ายมาให้ดูกันเนาะ เดี๋ยวเรามีนัดกับเกชา คเนชา ปั๊มเธออีกเกชาอย่างเงี้ย <laughs> พี่โจขอไว้นะครับบอกว่าอยากเห็นเจเป็นเหล่าต้องหน่อยโอเคได้เดี๋ยวไปเหล่ากันให้นะขึ้นไปคลิปที่แล้วนี่คะ ว่าเราจะไปเหล่ากัน สมาชิกในกลุ่มแจ้งมาเนาะ <coughs> วิบวับวิบวับ วิ่งวิ่งวิ่ง2838นะยอดรวมตอนนี้ กำไรมา22เอ้ยกำไรมา18เนาะเราพามา 1,000 นะคะ <coughs> พยายามมาแบบทุนน้อยๆให้พวกเธอได้ดูกันว่าทุนน้อยก็เล่นได้อยู่ แต่ถ้าไม่ถึงพันนะครับถ้ามาทุนหลักร้อยอย่ามานะพี่ๆนะ อย่ามาเชียวนะคุณขา นอกมันไม่จ่ายอะเธอแต่ก็หมุนทิ้งไปงั้นนะ <laughs> กระดูกมาค่ะ โอ้ย ไม่จ่ายจริงๆข้างนอก นี่อยู่กันที่เบ็ด15แล้วนะ ทุนเพิ่มก็เพิ่มเบ็ดได้นะคะ เขาเรียกว่าเลื่อนไต่ไปนะ ไต่ตามขั้นบันได โอ้ยนอกไม่จ่ายจริงว่ะ ยังไงลูกได้อยู่กระดูก โอเค you know ซื้อเข้ากันที่เบ็ด15นะครับ 1,500โอ้ยให้3ตีเองอะ น้อยจัง เล่นแบบวายติดค้างเท่านั้นหมุนจะน้อยกว่านะครับหมุนจะน้อยกว่าแบบ หมุนทำอ้อยได้อยู่ ช่องหนึ่งช่องช่องสองช่องสามช่องสองช่องสี่ ช่องสามมาแล้วอ้อยได้อยู่ เอาไปดิ เอาไปดิ <laughs> ช่องสามว่าไงลูก โอ้ยไม่มานะคะช่องสาม ยัดเปียด โอ้ยไม่เข้าเลยแม่ย้อย <laughs> เรียบร้อยค่ะหลอมหลอม ซื้อ1,500ได้892ไม่รู้ใช้ยังไงหมด <laughs> เอาเศษทิ้งไปลูก โอ้ยนอกไม่จ่ายจริงๆว่ะ มันไม่จ่ายจริงๆนะทุกคนนะ แล้วคือบับ เทค่ะ เดี๋ยวกูจะตั้งช่องใหม่ว่าเทหน้าตักกันนะ <laughs> ไปลูกไปสวยค่ะ วายมายังไงลูกขาดช่องสาม ช่องสามโอ้ยจัดไปดีแม่ย้อย มาแล้วค่ะดอกแรก489วางแถวหน้าตัวใหญ่ๆอย่างเดียวเลยนะ ยังไงลูกอี nice ค่ะ nice แปลว่าดี ไหลๆไปลูก ยาวๆไป ไปอีกลูกยับยับ ซูเปอร์บี <laughs> ว่านเจี๊ยบหลอมๆกันที่รัก หลอมๆ ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงไอ้2635โอเคกลับกันมาได้กันอีกนิดนึง ยังไม่ตายนะคะยังไม่ตายนะ ไปลูกไป อยู่กันที่เบ็ดยี่นะคะ PP ไม่เหมาะกับสายปั่นนะครับทุกคน เตือนเลยนะ ยังไงลูกโอ้ย3ตีนอีกแล้วอะ มันมา4ตีนในรอบเดียวเองนะ เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย โอ้ยน้อยนิดเหลือเกินแม่ย้อย น่าจะเจ็บ น่าจะเจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บเหลือ 1,500 เธอ แล้วเดี๋ยวฉันก็จะต้องเทในเบ็ด15 บาท ให้มันรู้ไปนะครับว่าฉายาของช่องเราเจโซผู้ฆ่าไม่ตายเจยังอยู่ไหม ไม่ได้มาง่ายๆนะ เหมือนเดิมค่ะวายแบบติดค้างโอเคลุ้นกันต่อ7หมุนที่รัก สวย3ช่อง นี่ก็สเปคบาร์นะ ได้อยู่ มาเลยลูก จังหวะนี้อะไรก็ได้ค่ะ มา ยังไงลูก อีน้อยมันลงน้อยนิดเหลือเกินมา จัดไปดิแม่ย้อย ว่านเจี๊ยบ อุ้ย เอา หอนเป็นหมาเลยนะครับ ดอกนี้ลำหลอมเงาว่านเจี๊ยบ ดอกใหญ่นะ ไหลๆไปลูก เรียบร้อยค่ะดอกสุดท้ายของเรา5952ใน7ฟรีโอ้ไม่แม่ย้อยมาดอกสุดท้ายพอดีเลยคิดว่าจะหมดตัวกันแล้ว อ๋อ โอเคนะครับทุกคนนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้กับช่องบิดบาทด้วยนะคะสำหรับใครที่รอรับชมคลิปก็เดี๋ยวรอกันต่อไปนี้อยู่นะคลิปหน้าจะมาแบบไหนยังไงยังไงไงไงทุยยังไงเอ่ยเกมอะไรค่ายไหนลัคกี้เวลาไหนก็ กดกระดิ่งติดตามกันไว้เดี๋ยวพอลงปุ๊บแล้วมันก็จะแจ้งเตือนให้กับทุกคนนะโอเค you know สำหรับวันนี้นะคะช่องปิดบาทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนนะยังมีภารกิจอีกเยอะแยะที่เราต้องไปทำกันสวัสดี ค่ะ หวานเจี๊ยบ